แต่ที่กลับมาคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้ก็มาตามนัดครับมาแถลงแผนงานของพรรคก้าวไกลประจำปี 67 แล้วก็พูดถึงนโยบายเรือธงต่างๆที่จะทำขณะที่นโยบาย 112 นายพิธาบอกว่ารอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในวันที่ 31 มกราคมนี้ก่อนครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงแผนทำงานพรรคก้าวไกลปี 67 หรือว่า MFP Strategic Roadmap โดยมีเป้าหมายสำคัญ 6 เป้าหมายนะครับได้แก่ 1. ทำให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยเต็มใบ 2. ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกด้าน 3. หยุดแช่แข็งชนบทไทยรวมถึงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร 4. ปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ในการจัดทำงบประมาณการกระจายอำนาจปราบโกง 5. พัฒนาการเรียนรู้ให้ทันโลกต้องมีหลักสูตรในการเรียนใหม่ลดภาระคุณครูและตัดอำนาจนิยม และ 6 นะครับการเติบโตอย่างมีคุณภาพในการสร้างงาน สำหรับการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลของพรรคร่วมฝ่ายค้านนั้นก็เดี๋ยวจะพิจารณาครับว่ามีเรื่องใดบ้างที่สามารถทำงานร่วมกันได้หรือว่าจะแบ่งกับแต่ละพรรคดูว่าพรรคไหนเหมาะสมสำหรับงานในส่วนใดก็ต้องไปหารือกันต่อเพื่อจะเตรียมพร้อมเปิดอภิปรายรัฐบาลประมาณเดือนเมษายนนี้ ส่วนที่มีการมองว่ากระบวนการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลนั้นดูเหมือนว่าจะอ่อนแอลงโดยเฉพาะประเด็นของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้ เกือบจะ160 วันแล้วนะครับที่นอนโรงพยาบาลตำรวจนายพิธายืนยันว่าไม่เป็นความจริงพรรคยังทำงานอย่างตรงไปตรงมามีการถามกระทู้ในสภาเรื่องของนายทักษิณเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องระบบไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งควรจะได้รับโอกาสกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกันครับ
เป็นเรื่องของระบบนะครับไม่ได้มองที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้กลายเป็น เรื่องที่เกิดความสะใจหรือว่าอะไรลักษณะอย่างนั้นแต่ต้องการที่จะพูดว่าไอ้ระบบที่มันควรที่จะมีความเสมอภาคกันของคนที่โดนกลั่นแกล้งทางการเมือง
ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะนัดฟังคำวินิจฉัยวันที่ 31 มกราคมนี้คดีล้มล้างการปกครองในประเด็นนำเสนอนโยบายมาตรา 112 เข้าสภานั้นนายพิธาบอกว่ามีการประเมินฉากทัศน์ต่างๆไว้รวมถึงฉากทัศน์ที่แย่ที่สุดแต่ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลยังสามารถบริหารจัดการได้และไม่กระทบแผนงานที่พรรควางไว้ตลอดทั้งปี